สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับไหวแล้วนะคะ ชื่ออะไรคะ จอร์ด <laughs> วันนี้เรามาแวะที่เขาวังนะคะ อยู่เขาวังค่ะ จังหวัดเพชรบุรี วิวรอบๆเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงเจดีย์ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปวัด พระแก้วน้อยกับพระธาตุจอมเพชรนะคะเนี่ยทางเดินไปทางนู้น โอ้ยเดินเหนื่อยแล้ว เดินถึงไหมเนี่ยแดดร้อนมาก ถ้าเดินไม่ถึงอย่าว่ากันนะ นี่สวย นี่เห็นวิวเลย เหนื่อยมากเลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แผนผังนะคะแผนผังนครคีรี นี่วิวริมเขื่อนแก่งกระจานนะคะ มีนั่งเรือด้วยนะคะ นั่งเรือไปให้อาหารลิงชมเกาะ เริ่มต้นที่ราคา600 บาทนะคะ อันนี้สะพานที่1นะคะก็มี2สะพาน สะพานที่2ปิดค่ะ เดินได้แค่สะพานที่1รอบเกาะ สะพาน นี่ค่ะปั๊มเรียบร้อย ให้แห้งๆไปค่ะไปที่อื่นกันต่อค่ะ สวนน้ำใหญ่มาก สวนน้ำเสร็จแล้วก็เป็นริมแม่น้ำอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราเข้าห้องพักกันนะคะทานหมูกระทะเสร็จแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปห้องพักกัน อ้าว กุญแจ เป็นข้าวต้มนะคะเลือกได้3อย่าง วิวหน้าห้องนะคะในสระว่ายน้ำตอนกลางวัน ไปค่ะลงไปกัน น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะน้ำน้อยมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับไหวแล้วนะคะ วันนี้หวานจะไปเที่ยวแก่งกระจานกับหัวหินค่ะเปิดแบบทริปแบบปุ๊บปั๊บทัวร์มาก เดี๋ยวจะไปที่ไหนมั่งแล้วจะไปแวะตรงไหนมั่งเดี๋ยวติดตามดูในคลิปนะคะ มาเร็วมาเร็ว นั่ง ชื่ออะไรคะ จอร์ด ตอนนี้เรามาแวะที่เขาวังนะคะ อยู่เขาวังค่ะ จังหวัดเพชรบุรี เสียค่าเข้าคนละ80 บาทนะคะ ผู้ใหญ่ มาจอดรถตรงหน้าเขาวังได้เลยค่ะ แล้วก็นั่งรถรางขึ้นมา นี่อยู่ข้างบนเขาวังนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว ดูสิวิวสวยมากเลย วิวข้างบน เห็นเมืองเพชรบุรีรอบเลยค่ะ ภายใน ห้องบรรทมห้องส่วนตัวอาจจะไม่ได้ถ่ายเข้ามานะคะ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ของหลวงเขาไม่ให้ถ่ายค่ะ ถ้าใครอยากมาดูก็ มาได้นะคะ นี่ค่ะ วิวรอบๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงเจดีย์ตรงนู้น มีทางเดิน คนสมัยก่อนก็เก่งเนาะ ขึ้นมาสร้างอยู่บนเขา <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปวัดพระแก้วน้อยกับพระธาตุจอมเพชรนะคะ เนี่ยทางเดินไปทางนู้น โอ้ยเดินเหนื่อยแล้ว เดินถึงไหมเนี่ยแดดร้อนมาก ถ้าเดินไม่ถึงอย่าว่ากันนะ นี่ค่ะ วัดพระแก้วน้อย เดี๋ยวเดินขึ้นไป แล้วค่ะ นี่เขาไม่ให้ขึ้นไป อยู่ระหว่างการบูรณะ นี่สวย นี่เห็นวิวเลย เหนื่อยมากเลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปแล้วค่ะ เราจะไปที่อื่นกันต่อ ใครมาเที่ยวเพชรบุรีหรือผ่านแถวนี้อยากมาเที่ยวก็แวะเข้ามานะคะ เขาวัง ไป เดินลงกันต่อ นี่เกยนะคะ หวานไม่ขึ้นไป ถ้าใครอยากดูก็ไป search ดูในเน็ตเอานะ เดินขึ้นไม่ไหวแล้ว แผนผังนะคะ แผนผังนครคีรี นี่เราอยู่ตรงนี้ อันนี้บนยอดเขาวัง แวะกินร้านอาหารริมเขื่อนนะคะ มาทานข้าวกลางวัน นี่วิวริมเขื่อนแก่งกระจานนะคะ
ปลาทอดทอดมันปลาทูมีต้มยำปลายี่สก
นึ่งซีอิ๊วเอาปลา
นึ่งเหรอฮะ
ครับ
ตอนนี้มี
สั่งอาหาร
ปลาบูกับปลา
汤匙敢一支，无要紧啊，欸，叉子汤匙敢一支。
对。
มีนั่งเรือด้วยนะคะ นั่งเรือไปให้อาหารลิงชมเกาะ เริ่มต้นที่ราคา 600 บาทนะคะ นี่นะคะ มีนักท่องเที่ยวอยู่ นั่งเรือ แต่ในกล้องมองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้เราเข้ามาในอุทยานแก่งกระจานแล้วนะคะ มาเดินเล่นสะพานข้ามเกาะกันนะคะ อันนี้สะพานที่1นะคะ ก็มี2สะพาน สะพานที่2ปิดค่ะ เดินได้แค่สะพานที่1รอบเกาะ ปั่นจักรยานได้นะ ค่าเช่าจักรยาน 30 บาท เราไปเดินเล่นกลางสะพานกัน นี่ค่ะวิวบนสะพาน สะพานแขวน เสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ปั่นจักรยานรอบเกาะนี้ได้นะคะ แล้วก็มีอีกสะพานหนึ่งอยู่ตรงนู้น แต่สะพานตรงนู้นปิด ตะวันเดินแค่กลางสะพานพอ กลัวความสูง สะพานก็โยกเยกหน่อย สะพานแขวนเสียวจังเลย สูงมาก โยกเยก สะพานก็โยกเยกไปโยกเยกมา ส่วนตรงนู้นจะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ก็มีคนเข้ามากางเต็นท์อยู่ ราคาที่พักก็สอบถามที่อุทยานได้นะคะ หรือ search ข้อมูลดูในเน็ตได้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ ตอนนี้จะเข้าที่พัก เดี๋ยวเราไปหาที่พักติดริมน้ำกัน เดี๋ยวเราไปดูที่พักที่ ติดริมน้ำนะคะ แล้วก็จะไปเล่นน้ำ อยากไปเล่นน้ำ แล้วก็อยากไปล่องแก่ง แต่ยังไม่รู้จะไปพักที่ไหน เดี๋ยวลอง หาดูก่อน แถวๆนี้แหละ ไปค่ะ มาปั๊มตาอุทยาน ที่ศูนย์บริการ นี่ค่ะ ปั๊มเรียบร้อย ให้แห้งๆ ไปค่ะ ไปที่อื่นกันต่อค่ะ
เกือบจะถอย
วิวข้างทาง เขียวขจีมาก ฝนกำลังจะตก มาเที่ยวช่วงหน้าฝนก็จะ สองข้างทางก็จะสดชื่นนะคะ เขียวไปหมด ชี้ไปไหนชี้เข้าป่า ถึงแล้วค่ะ
毕业主义
ที่พัก ไร่ปยา
那边是这里。
วิมานน้ำรีสอร์ทนะคะ ที่พักติดน้ำเลยค่ะ ลงเล่นน้ำได้ตรงนู้น เราเดินไปดูห้องพักกัน ดูน้องหมา น้องหมา friendly มากเลย วิ่งตาม ในห้องพักเป็นสไตล์รีสอร์ทเลยนะคะ เป็นหลังๆ นู่นน้ำตรงนู้น
สรุปพักที่นี่กันนะคะ Harmony Resort ตามใจคนพามาเที่ยวนะคะ
ที่พัก น้องปลาทะเล ปะการังเลย สวนน้ำใหญ่มาก สวนน้ำเสร็จแล้วก็เป็นริมแม่น้ำเพชรข้างล่าง
有乌龙汤里有点经济，哎，真的给他别了去。
หมูกระทะค่ะ เอาต้มเนาะ บัว ต้มเนาะ ต้มไหมหรือย่าง พอละพอละไม่ต้องถ่ายเยอะ
ฝนตกก็มีดื่มไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สั่งหมูกระทะมาทานค่ะ แล้วก็รอฝนหยุดก็จะเข้าที่พักไปพักผ่อนกันละค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าห้องพักกันนะคะ ทานหมูกระทะเสร็จแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราเปิดเข้าไปห้องพักกัน อ้าว กุญแจ <laughs> นี่บรรยากาศหน้าห้องพักนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ในที่พักกันค่ะคืนนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เครื่องเล่นนะคะ แต่ตอนนี้มืดแล้วมองไม่เห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ หวานถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องพักกันค่ะ ค่ะ เปิดมาก็เจอที่นอนเลยนะคะ ที่นอน6 ฟุต ใหญ่มากเลยค่ะ ห้องก็ใหญ่ด้วย มีตู้เย็นด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ นี่ทีวี แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้หวานเข้าพักวันธรรมดานะคะ หวานได้พักในราคา 1,416 บาทนะคะ รวมอาหารเช้า เดี๋ยววันนี้หวานขอตัวไป พักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ อยากเล่นน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ เป็นข้าวต้มนะคะ เลือกได้3อย่าง วิวหน้าห้องนะคะ ในสระว่ายน้ำตอนกลางวัน เดี๋ยวค่อยเดินลงไป ตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำเพชรที่เขาเล่นน้ำกัน หวานพักห้องนู้นตรงนู้น แล้วก็เดินมา ห้องพักเขามีหลายโซนมากเลย เดินลงไปเล่นข้างล่าง เหมือนน้ำจะแห้งหน่อยสงสัยเขาปิดเขื่อนมั้งวันธรรมดาเขาปล่อยน้ำน้อย ถ้าเสาร์อาทิตย์น้ำจะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างกันค่ะ ไปเดินลงไปข้างล่างกัน กล้องจะสั่นเลยนะ ทนดูหน่อยนะ หวังสั่น สั่งไม้เซลฟี่กันสั่นมาแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกัน ไปค่ะลงไปกัน น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะ น้ำน้อยมากเลย สงสัยต้องมาเสาร์อาทิตย์แหละ น้ำจะเยอะ แล้วนี่เขาก็จะล่องแก่งกัน เนี่ยล่องแก่งผ่านตรงนี้ไป ถ้าน้ำเยอะก็จะขึ้นมายันประมาณนี้เลย น้ำแห้งลอย ต้องมาเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ เขาถึงจะเปิดน้ำให้เล่น อันนี้น้ำน้อยมากเลย ล่องแก่งก็ไม่ได้ นั่งเล่นซอริมน้ำกันนะคะ นี่เขามีที่นั่งให้นั่ง ยื่นออกไป ฝั่งนู้นก็เป็นที่พักเหมือนกันนะคะ ชื่อ แก่งกระจานนอนโดมริมน้ำนะคะ นะคะ ก็จะเป็นโดม เป็นเต็นท์ แล้วก็มีที่เล่นน้ำ คิดว่าถ้ามาเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์น่าจะสนุก น้ำจะเยอะ เล่นน้ำได้ ไหนเขามีเขาให้เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ 15 นาที โดม สวยๆ สีชมพู เข้าไปถ่ายรูปได้ ไปกลับห้องก่อนค่ะ ไปหลับสักตื่น โอ้ย เย็นฉ่ำ นอนเล่นสัก ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยไปที่อื่นต่อ